ทำความสะอาดพรุ่งนี้ไม่ใช่หรอ
เอ้าก็วันก่อนอะยังไม่ได้เปลี่ยนหลอดไฟให้เลยนี่ครับ
อ๋อ ฉันเข้าใจผิดอ่ะ มันไม่ได้เสีย
เรื่องวันก่อนที่ผม
เฮ้ย แค่จูบเอง ไม่ต้องคิดมากหรอก
จะพูดว่าเรื่องวันก่อนที่ผมไม่สบายหน้าห้องพี่ มีจูบด้วยเหรอ
นายไข้ขึ้นสูงมาก คงจะเบลอจำอะไรไม่ได้อ่ะ ดีแล้วแหละ
นี่พี่ไม่ได้ทำอะไรผมใช่ปะ
เฮ้ย จะบ้าเหรอ ฉันไม่ทำอะไรคนป่วยหรอกย่า
แล้ว ถ้าคนหายป่วยอะ ผมทำงานก่อนนะ พรุ่งนี้เจอกัน
คิดไปก็ไม่น่าเชื่อเนาะว่าวินจะมาเปิดคาเฟ่อยู่ใกล้ๆคอนโดหนึ่งอะ
ก็ไม่ได้อยากบอกนะว่ามันเป็น destiny เพราะมันอาจจะดูน้ำเน่า <laughs> คงเป็น เรื่องบังเอิญที่น่าเหลือเชื่อมากกว่า โอ้ย
ไหนดูซิอาการเป็นไงบ้าง หันหลัง
โอ
โอ้
ยโอ้โห
้
เจ็บมากเลยอะ
โทษทีโทษที เส้นตึงไปหมดเลยอ่ะ นี่วินต้องทำกายภาพบ้างนะ ปล่อยเอาไว้มันไม่ดี
ตรงนั้นละอ๋อ อืม
เธอสบายมากเกินไปแล้วนะหืม สบายมากเลยใช่ไหม <laughs> สบายมากไหมสบายมากไหมสบายมากไหม
เดี๋ยว จักรจีเหรอ
ไปนะ เนี่ย ทำอะไรอ่ะ
เออ ขอโทษที
งั้นเดี๋ยวหนึ่งกลับก่อนนะ
เดี๋ยววินไปส่ง
ไม่ต้อง วินพักผ่อนเถอะไปส่งกันไปส่งกันมาก็ไม่ต้องได้พักกันพอดีคอนโดหนึ่งอยู่ใกล้แค่นี้เองหนึ่งกลับเองได้ นะไปละ
โอเค
ว่าไง พี่หมีเหรอ ที่ร้านตอนนี้ใช่ไหม เอาเหรอ อืมฝากขอบใจเซนด้วยนะ
มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
อ๋อเซนโทรมาบอกว่าพี่หมีมาที่ร้านอะ แต่ว่าพอเห็นเซนพี่หมีก็เลยรีบกลับออกไป <laughs> พี่หมีคงจะเกลียดกันแล้วจริงๆอะ เชิญค่ะคุณ พี่หมี พี่หมี พี่หมีหายไปไหนมาทำไมถึงเพิ่งมาหนึ่งรอตั้งนาน
พี่มีเรื่องจะสารภาพ คือเรื่องคืนนั้นน่ะ หนึ่งอย่าไปเมาแบบนี้กับใครอีกรู้ไหมมันอันตรายนะ
พี่หมีเป็นห่วงหนึ่ง
เปล่าพี่เป็นห่วงคนที่อยู่กับหนึ่ง
พี่หมี
เนี่ยแหละคืนนั้นพี่ก็เลยไม่ได้ให้หนึ่งกินยาคุมอ่ะเพราะเราไม่ได้มีอะไรกัน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง คือพี่หมีเป็นเกย์ครับ พอได้พูดแล้วมันก็โล่งเหมือนกันนะ
พี่หมี หนึ่งเป็น pansexual
Pansexual เดี๋ยวนะ Pansexual หมายความว่าคือคบกับเพศไหนก็ได้โดยที่ไม่สนว่าเขาเป็นเพศอะไรเหรอ
ค่ะ หนึ่งลองคบมาเกือบทุกเพศแล้วนะ หนึ่งเองก็ยังไม่เคยได้ลองพูดออกมาชัดๆสักครั้งเหมือนกันน่ะ หนึ่งถึงไม่ติดที่พี่หมีเป็นแบบนี้ เพราะหนึ่งรัก ที่พี่หมีเป็นพี่หมี ไม่ใช่เพราะว่าพี่หมีเป็นผู้ชายคนหนึ่ง
อื
หนึ่งดีใจนะคะ ที่สุดท้ายอ่ะพี่หมีก็ทำตามสัญญา
อืม งั้นเราจะอยู่ข้างๆกันแบบนี้เนาะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ค่ะ
พี่ขอโทษหนึ่งนะ ที่มาหาช้า แต่ก็ต้องขอบคุณวินเขาแหละ ไม่งั้นพี่ก็คงไม่กล้ามาหาหนึ่งอ่ะ
วิน
อืม วิน
จะเกลียดผมก็ได้นะแต่ผมได้อธิบายก่อน นะครับ เรื่องที่เกิดขึ้น มันเป็นเพราะผม หนึ่งไม่ได้รู้เรื่องสิ่งที่ผมทำเลย ผมผิดเอง ผมขอโทษ
เราก็ผิดด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละ หมีโกหกหนึ่ง วินก็โกหกหมี แล้วเราสองคนก็โกหกหนึ่ง แล้วตอนนี้หนึ่งเป็นไงบ้างครับ
หนึ่งเขาก็ทำตัวเป็นปกติ แต่ผมรู้ ว่าหนึ่งยังคิดถึงหมีอยู่ ผมก็ทำได้แค่ เป็นตัวแทน แต่มันคงจะดีกว่า ถ้าตัวจริงกลับมา ผมขอตัวแล้วครับ
เดี๋ยวครับ ตกลงวินรักหนึ่งจริงๆใช่ไหมครับ
มาแล้วครับ นี่
ขอบคุณนะวิน
ทำไมวันนี้มาแปลกจังมีอะไรหรือเปล่า
เปล่า แค่รู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงที่โชคดีอ่ะ
วินก็อยากเป็นผู้ชายที่โชคดีบ้างเหมือนกัน
หนึ่งมีเรื่องที่ต้องบอกวินอะ
บอกมาเลย
หนึ่งเคยมีแฟนเป็นผู้หญิง
อืม
เป็นทอมเป็นเกย์แล้วก็
เออ วินรู้แล้วล่ะ <laughs> แต่นั้นมันก็นานมาแล้วเนี่ยเนาะตอนนั้นหนึ่งอาจจะยังสับสนน่ะ
หนึ่งก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องบอกกันไหมอะ แต่คิดว่า วินน่าจะรู้ไว้ก่อนน่าจะดีกว่า
เรื่องอะไรเหรอ
หนึ่งเป็น pansexual
ก็คือชอบได้ทุกเพศไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง ผู้ชาย ทอม เกย์มาใช้ชีวิตด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วเกิดความรักของเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยแค่นี้เราก็แบบมีความสุขแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โคตรคิดถึงเลยอะ
คิดถึงเหมือนกัน